สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับกาแฟมาฝาก สำหรับใครที่ดื่มกาแฟในตอนเช้า รู้ไหมว่า กาแฟไม่ได้แค่ช่วยให้ตื่นตัว แต่ยังมีประโยชน์ที่น่าทึ่งต่อสุขภาพหัวใจด้วย ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องความคิดดีกันนะครับ
ใช่ค่ะ การศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยทูเลน พบว่าการดื่มกาแฟในตอนเช้าช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว
ผลการวิจัยจากกลุ่มตัวอย่างกว่า 40,000 คน พบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟในตอนเช้า มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ลดลงถึง 31%เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟเลย
และการดื่มกาแฟตอนเช้าก็ยังมีผลดีต่อการลดความเสี่ยงจากสาเหตุอื่น ๆ ด้วยนะคะ นักวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟในตอนเช้า มีโอกาสเสียชีวิตจากสาเหตุอื่น ๆ ลดลง 16%ด้วย
จริงครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ทำไมกาแฟถึงมีผลดีขนาดนี้
กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidants และสารพฤกษเคมี polyphenols ที่มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ และการเกิดความเครียดออกซิเดชันในร่างกาย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่สามารถนำไปสู่โรคหัวใจได้
แล้วการดื่มกาแฟในช่วงเวลาเช้ามีประโยชน์มากกว่าเวลาทำไมล่ะ
การดื่มกาแฟในตอนเช้าเป็นการสอดคล้องกับจังหวะชีพจรของร่างกาย ที่ควบคุมการทำงานของร่างกายในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งในตอนเช้า ร่างกายมีการทำงานได้ดีที่สุดในการดูดซึมสารต่างๆ จากกาแฟ เช่น คาเฟอีน และสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นจึงช่วยให้ร่างกายได้ประโยชน์สูงสุดจากกาแฟในช่วงเวลานี้
แล้วการดื่มกาแฟตอนเย็นล่ะครับ จะมีผลเสียหรือไม่
การดื่มกาแฟในตอนเย็นหรือใกล้เวลานอน อาจทำให้ระบบประสาทตื่นตัวเกินไป ส่งผลให้เกิดปัญหาการนอนหลับ ซึ่งการนอนหลับที่ไม่เพียงพอหรือมีคุณภาพไม่ดีนั้น ส่งผลต่อสุขภาพหัวใจในระยะยาวได้
แล้วการดื่มกาแฟตอนเช้าจึงดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การดื่มกาแฟในตอนเช้าจะช่วยให้ร่างกายได้ประโยชน์จากกาแฟสูงสุด ทั้งจากการกระตุ้นการทำงานของร่างกาย และสารต้านอนุมูลที่ช่วยดูแลหัวใจของเรา
แล้วถ้าดื่มกาแฟมากเกินไปจะมีผลเสียหรือไม่ และปริมาณที่พอดีควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ
การดื่มกาแฟในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลให้เกิดปัญหากับการนอนหลับได้ หรือทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้เช่นกัน ฉะนั้นการดื่มในปริมาณที่พอเหมาะจะดีที่สุด จากการศึกษาพบว่าการดื่มกาแฟประมาณ 2-3 ถ้วยต่อวัน ถือเป็นปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากเกินไป และไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนสูงเกินไปในช่วงเย็นหรือกลางคืน
ดังนั้นการดื่มกาแฟตอนเช้า 2-3 ถ้วย จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากกาแฟ โดยไม่มีผลเสียต่อสุขภาพ
ถูกต้องค่ะ การดื่มกาแฟในตอนเช้าในปริมาณที่พอเหมาะ จะช่วยให้ร่างกายได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งจากการกระตุ้นการทำงานของร่างกาย และสารต้านอนุมูลที่ช่วยดูแลหัวใจของเรา
แล้วถ้าดื่มกาแฟอยู่แล้วก็สามารถมั่นใจได้เลยว่า กาแฟในตอนเช้านั้นมีประโยชน์จริง ๆ ต่อสุขภาพหัวใจ แต่ก็อย่าลืมดื่มในปริมาณที่เหมาะสมครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนควรดื่มกาแฟอย่างมีสติและในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย
ใช่ครับ ขอบคุณจูนมากครับสำหรับข้อมูลดีๆ ที่แชร์ให้ทุกคนได้รู้จักกัน และหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการดื่มกาแฟในตอนเช้าต่อสุขภาพหัวใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องความคิดดีสำหรับข้อมูลดีๆ ครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาแชร์ข้อมูลในวันนี้ หวังว่าเราจะดูแลสุขภาพกันอย่างมีความรู้และเข้าใจมากขึ้นค่ะ